วันนี้พามาทำไส้กรอกหมูนะคะ ก็มี หมู2 กิโลนะคะ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไป ใส่วุ้นเส้นเข้าไปนะคะ แล้วก็กระเทียม ใบมะกรูด พริก คนอร์4 ช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทย3 ช้อน แล้วก็เกลือ2 ช้อนครึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาผสม ให้มันเข้ากัน
ไส้กรอกเสร็จแล้วนะคะ ไส้กรอก เดี๋ยวลองมาทอดกินกันนะคะว่าอร่อยไหม
หลังจากค้างไว้1 คืนก็เอามาทอดนะคะ เช้านี้ เพราะว่ามันจะเริ่ม เปรี้ยวนิดหน่อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ถุงใส่ในตู้เย็นได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ สุกแล้วนะคะ เพราะว่า ปิดฝามันก็จะสุกไว เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไส้กรอกอีสานใส่วุ้นเส้นค่ะ น่าทานไหมคะ